สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee S Pen ที่เราใช้บน Samsung Galaxy Tab S หก นะครับ นอกเหนือจากการใช้ S Pen เพื่อขีดเขียนลายเส้นต่างๆนะครับ ใช้จดโน้ตบนแอป Samsung Note หรือแม้แต่ใช้ กดเพื่อเปิดแอปต่างๆ บน Tab S หก เนี่ย เรายังสามารถใช้ S Pen เนี่ยเพื่อควบคุมนะครับ หรือเปิดใช้งาน แอปพลิเคชัน หรือแม้แต่กล้องโดยที่เราไม่ต้องสัมผัสกับ Tab S หก เลย ฟังก์ชันแบบนี้เราเรียกว่า Air Action นะครับ คือพูดถึง Air Action เนี่ยก็มีผู้ชมทางบ้านถามผมมาว่านะครับเขาไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อ S Pen กับ Tab S หก เพื่อใช้ฟังก์ชัน Air Action ได้ จะแก้ไขอย่างไรนะครับ วิธีการแก้ไขไม่ยากนะครับ อย่างแรกเนี่ยสำคัญมากเลยคือเรื่องของแบตเตอรี่ ปกติเนี่ยนะครับบางท่านในเวลาใช้ S Pen เนี่ยบางทีก็ไม่เคยเอา S Pen เนี่ยนะครับไป ติดไว้ที่สล็อตด้านหลัง นะครับ ซึ่งสล็อตตรงนี้เป็นสล็อตที่เอาไว้สำหรับชาร์จแบตเข้ามาไว้ใน S Pen นะครับ คือในการเชื่อมต่อเพื่อใช้ Air Action เนี่ย จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่อยู่ใน S Pen เพื่อให้ S Pen เนี่ยเชื่อมต่อกับ Tab S หก ได้นะครับ ซึ่งจะเห็นนะครับว่าบน S Pen จะมีแถบตรงนี้อยู่ เราต้องหันแถบด้านนี้นะครับ ให้มา สัมผัสกับแถบตรงนี้อยู่บนสล็อตนะครับ ถ้าเรา สัมผัสถูกต้องนะครับ แบตก็จะชาร์จเข้ามาใน S Pen นะครับ ขอให้มีแบตอยู่บ้าง ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ ในการใช้งาน Air Action โอเคนะครับสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่ สองนะครับ เราต้องไปเปิด ใช้งานนะครับที่ Setting เข้าไปที่ Setting นะครับ เลือกที่ Advanced Feature นะครับ เลือกที่ S Pen ตรง Air Action ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิด on ไว้แล้ว สมมติว่าผม off อยู่ ให้เราเลือก on ซะนะครับ พอเลือก on เรียบร้อย จะยังใช้งาน Air Action ไม่ได้นะครับ ให้สังเกตนะเขาจะมีคำเตือนขึ้นมานะครับว่า ให้เอา S Pen ของคุณเนี่ยไปติดไว้ที่ สล็อตด้านหลังที่เอาไว้ชาร์จแบตนะครับ ก็เหมือนเดิม เอา S Pen ไปติด แบบนี้นะครับ ให้ถูกนะครับปุ๊บ พอติดปุ๊บเขาจะบอกว่า connecting to your S Pen ให้รอสักครู่ คือถ้าเราเปิด Air Action ปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้จะเชื่อมต่อไม่ได้เลยนะครับ พอเชื่อมต่อแล้วเขาจะขึ้นว่า S Pen Connect เรียบร้อยนะครับ หลังจากเชื่อมต่อเรียบร้อย ผมจะทดลองกดปุ่มบน S Pen ค้างไว้เพื่อเปิดกล้องหลังนะครับ กดค้างปุ๊บ เปิดกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พิสูจน์แล้วว่าเชื่อมต่อสำเร็จ หลังจากได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ลองทำตามคลิปนี้ดู ทำได้หรือไม่ได้อย่างไรให้โพสต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วผมจะเข้ามาตอบในช่วงถัดไปนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ ฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ